สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บักเสื้อผ้ามือสองค่ะแอลค่ะ
กล้วยค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะเป็นหมวดเสื้อสเวตเตอร์สวมหัวนะคะลูกค้าจ๋าเป็นงานรวมนะคะได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะคะเป็นงาน ยู เอส เอ ล็อต ซี ไอ นะลูกค้าจ๋าหรือว่าจะเป็นน้องปลากระเบนนะคะ
ค่ะ อ่าปากกระเบนของเรา
เป็นสินค้าของทางบริษัทบัคค่ะราคาสี่พัน
จ้า
บาทค่ะน้ำหนักนะคะลูกค้าจ๋า สี่สิบห้า กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ
แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ตัวตกต้นทุนต่อตัวขออนุญาตประมาณการนะคะลูกค้าจะสี่สิบบาทหรือจะร้อยตัวบวกลบก็ได้แต่ว่าจบ่ไลฟ์จบจบไลฟ์สดเดี๋ยวเรานับให้อีกรอบนะคะโชว์หน่อยนิดนึงเป็นน้องปลากระเบนนะลูกค้าจ๋าเป็นปลากระเบนนะลูกค้าจ๋ามีที่นี้ทีเดียวนะ
ประมาณการค่ะ ใช อ่า ค่ะ ใช่ค่ะ
มีที่บริษัทบัคที่นี่ทีเดียวฝากเนื้อฝากตัวค่ะลูกค้าจ๋าปลาข้างงามเท่
อ่า สวยเนี่ยลายการ์ตูนการ์ตูนลาย Merry Christmas ก็มีมาบ้า
เอามาขึ้นใหม่เท่ เอาใหม่มาก ใหม่แท้อุ้ยมือหนึ่ง
สีสดมาก
ใหม่ไม่ใหม่เราไม่รู้
ป้าเปี่ยวมือหนึ่งเลยเหรอคะ
มือหนึ่งจ้า
จ้า
มือหนึ่งนะจ้า
โอ้โห
ป้ายห้อยกับป้ายตรงคอเป็นป้ายแท็กเดียวกันเลยนะลูกค้าจ๋าตัวนี้มือหนึ่งนะคะ
ค่ะ ป้าดมือหนึ่งก็มีมาลูกค้าจ๋าถึงจะเป็นแต่ตัวอื่นถึงจะเป็นมือสองแต่สวยนะ
ใช่ค่ะ
ผ้าสีสดนะลูกค้าค่ะผ้าค่อนข้างใหม่เลยลูกค้าค่ะเพราะสินค้าของเราเป็นงานเกรด เอนะคะแต่อาจจะมีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้าง ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ใช่ ค่ะชำรุดเปื้อนดำอาจเจอบ้างนะคะลูกค้าจ๋าจ่ายยอด
ค่ะ
สี่พัน บาทเท่านั้น
เท่าไหร่นะคะพี่แอล
เท่านั้น สี่พัน
สี่พันบา
ได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชาย
ท อ่าให้หมดเลยทั้งหญิงทั้งชาย
เพราะว่างานตัวนี้จะเป็นงานรวมถ้างานเอส
ค่ะ
พี ของเรามันจะเป็นงานแยก
ค่ะ
หญิงหนึ่งชายหนึ่งจะไม่ได้รวมกัน
ค่ะใช่แล
แต่วัน้นี้ค่ะลูกค้าจะเอามีฮูดมาด้วยนะนี่นะ
ว อ่าอุ้ยมีปนมาเหรอคะพี่แอล
อ่ะหลุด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  หลุดแถมฮูดมาหนึ่งตัว
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าจ่ายยอด สี่พัน บาทนะ
จ้ะ
สี่พัน บาทนี้ได้ทั้งหญิงและชายอุ้ยคุ้มจัง
อ่ารวมให้เลย
แต่ถ้าสิบแล้วก็
โอ้ไม่อยากจะคิดเลยลดทุกกระสอบ
ลดไปทุกกระสอบ
ทุกทุกกระสอบลูกค้าค่ะเน้นย้ำอ่าเราให้ไปเลย
ไม่ต้องขอส่วนลด เราให้ไปเลย
ค่ะ
ลูกค้าบอกว่าพี่เอาสิบลูกเดี๋ยวพี่โอนให้เลยสี่หมื่นไม่ต้องโอนสี่หมื่น
ไม่ต้องสี่หมื่นลูกค้า
no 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 ไม่ต้องโอนสี่หมื่น
เดี๋ยวมีราคาลดกว่านั้นอี
ลดไปเลย
กลดไปอีกค่ะ
ถ้าลูกค้าโอนมาสี่หมื่นนะลูกค้าบอกว่าพี่ซื้อสิบลูกพี่โอนไปแล้วสี่หมื่นเราโอนคืนนะ
ไม่โอนคืนแต่เราเพิ่มให้
เออเพิ่มก็ได้แต่ว่าถ้าจะเอาสิบเอ็ดลูกสิบสองลูกก็ได้ไม่จำเป็นต้องแค่เซตเซตสิบนะ
เพิ่มสินค้าคนอื่นให้ เพิ่มให้ ค่ะ อ่าเลยไปอีกก็ได้ค่ะ
เลยปีก็ได้
เลยไปอีกสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกก็ได้ลูกค้าค่ะ
แต่ถ้าลูกค้าเอาเยอะๆเราก็มีราคาเหมานะ
อ่า มีอีกมีอ
มีอีกีนะแต่
กมีอีกหนึ่ง step เหรอคะพี่อ๋า
แต่ว่ากันหนาวของเราช่วงนี้สต็อกเริ่มมาแล้ว
โอ้โหเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
อย่า ลูกค้าจ๋าอย่าเพิ่งไปว่าต้องต้องรีบซื้อนะ
จ้ะ
รีบซื้อรีบสต็อก
ต้องรีบตุนกันเลยทีเดียวลูกค้าจ๋า
รีบตุนรีบเก็บของรีบสต็อกของไว้ซักรีดเรา
อ่า
หนาวพรุ่งนี้มีของขายนะยิ่งเป็นอีสานเหนือช่วงนี้เริ่มจะน้ำขึ้นแล้วนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เริ่มจะท่วมอีกแล้วลูกค้าจ๋าสารคามน้ำกระท่วมอีกแล้
มาอีกแล้ ว
ว มาสุปี
ขอนกงขอนแก่นกาฬสินธุ์สารคามร้อยเอ็ดนะคะโอ้โหแถบนี้
จริงค่ะ กาฬสินธุ์ก็มาอีกแล้วสารคามก็มาอีกแล้วน้ำท่วมลูกค้าจ๋าบ่มีข้าวกินอีกแล้วจะมันลำบาก
ค่ะ พี่แอลขายผ้าก่อนขายผ้าไปซื้อข้าวก่อนพี่แอลค่ะ
โอ้ อุ้ย ลูกค้าจ๋าจะมันลำบากเฮ็ดหน้ากันหน้าน้ำท่วมโอ้ยขายผ้าดีกว่า
ขายผ้าค่ะ
ขายผ้าแล้วได้น้ำท่วม
ขายผ้าไปซื้อข้าวพี่แอลค่ะ
ไลฟ์สดเนาะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าเอาผ้าไปขายค่ะบางพื้นที่น้ำท่วมลูกค้าจ๋าสวยๆกำลังใจเจ้าของนี่แหละน้ำท่วมหน้าคือกัน
จ้ะ ใช่ค่ะลูกค้าค่ะ
เออเอาเอาขายผ้าจะอยู่ที่ไหนก็ขายได้
อ่า
อยู่ตลาดก็ขายได้อยู่บ้านก็ขายดิขึ้นหงขึ้นห้างได้หมด
ใช่ ค่ะ ได้หมดเลยลูกค้า
ยิ่งเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคของเราค่ะลูกค้าจะเน้นย้ำที่คุณภาพเกรด A ด้วย
ใช่แล
บางราย้การนะอันไหนที่เป็นเกรด
ว
B เราแจ้งเกรด B อันไหนเป็นเกรด
อ่า
A เราแจ้งเกรด A
ตามนั้นเลยลูกค้าค่ะ
ลูกค้าบอกว่าอยากมาดูของจริงๆสดๆหน้างานก่อน
ได้เหมือนกันลูกค้าค่ะ
ได้เลยด้านหลังจ้าอาณาจักรของเราค่ะลูกค้าจ๋า
อ่าแผ่นกล้องไปนิดนึ
อ่าแผ่นกล้องไปนิดนึงอาณาจักรของเราค่ะลูกค้าจ๋าสามารถมาดูตัวอย่างได้ทุกรายการไหม
ง โอ้โห โอ้โหไม่ไม่ทุกรายการค่ะพี่เอลค่ะ
ไม่นะ ไม่ทุกรายการไม่ทุกรายการ
ไม่ทุกรายการค่ะไม่ครึ่งด้วย
ไม่ทุกรายการ
ไม่ครึ่งด้วย
สินค้าของเราเยอะมากนะแต่ว่าอันนี้เราแค่เป็นเปิดให้ลูกค้าดูว่าเป็นประมาณการแบบนี้
บางส่วน อ่าค่ะ บางส่วนก่อน
อาจจะเป็นตัวอย่างที่ลูกค้าชอบอยู่แล้วที่เปิดอยู่แล้วก็สามารถเข้ามาดูได้นะลูกค้าจะได้เหมือนกันหรือว่าบางรายการก็สามารถทักหาพนักงานขายโดยตรงหรือว่าจะเป็นแอดมินก็ได้
ค่ะ ได้เหมือนกัน
นะลูกค้าจะได้เหมือนกันเอาไปต่อที่แบรนด์ของเรา Under Armour นะคะ
อ่า ยี่ห้ออันเดอร์เราไปอาดิดงอาดิดาสไปแล้วพี่เอ๋ค่ะโอนาวงโอนาวีนะคะมีคาคะมาลูกค้าจ๋า
แบรนด์ถือว่าเยอะอยู่นะ
เยอะเยอะเยอะ
ดูค่ะลูกค้าจ๋าโทนสีมีค้ามาหมดเลย
ค่ะ
ดำเขียวแดงเอาง่ายๆแม่สีทุกอย่างอยู่ในนี้
โอ้ค่ะมาเลย
จะเป็นเรียบลงเรียบเรียบก็มาสีเทาได้ทั้งหญิงและชาย
อ่ะ
จ่ายยอดสี่พันบาท
ชอบตรงนี้พี่เอ๋ค่ะ สี่พันบาทเท่านั้
ได้ทั้งหญิงและชาย
น ค่ะ
ไม่ขายช่วงนี้
จะขายช่วงไหนลูกค้า
ไม่ขายวันนี้
จะขายวันไหน
ไม่ขายตอนนี้
ไม่ขายตอนไหน
ขายก่อนรวยก่อนเด้อ ลูกค้าจ๋าขายก่อนรวยก่อนเด้อ่
เริ่มจะไม่ทัน อา
ขายก่อนรวยก่อนซักรีดให้ทันนะ
ค่ะ
ไม่ทันช้านะลูกค้าจ๋าอยาก
พี่แอลขอกระซิบบอกลูกค้าได้ไหม
ยังไง
ขอกระซิบบอกว่าไปปลายเดือนตุลาของทุกปีนะลูกค้าค่ะเราจะมีลูกค้าเหมาล็อตใหญ่ไปเลยนะลูกค้าค่ะ
เหมาจริงๆนะ
ถ้าเป็นงานกันหนาวนะลูกค้ารีบตุนกันเลยช่วงนี้รีบตุนได้รีบตุนเลยนะคะ
ใช่ค่ะเพราะสต็อกกันหนาวของเราช่วงนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเราแบบว่า
ค่ะ
เอาเอาทั้งงานอเมริกาล้วนแบบนี้แล้วก็เป็นรวมชายหญิงชอบงานไอทีเราก็มีนะ
ค่ะ อ่าเยอะลูกค้า
ลูกค้าจ๋างานไอทีเนี่ยดีนะงานไอทีก็ชอบเหมือนกันเป็นงานรวม
ค่ะ
รวมนี่หมายถึงว่ารวมแบรนด์นะแล้วก็เป็นรวมรวมญี่ปุ่นกับงานอเมริกาด้วยอันนั้นไอทีนะ
จ้ะ อ่า รวมประเทศว่างาน
ชอบแยกไหมอ่ะ
รวมชอบแบบแยกก็ชอบ
ชอบแยกเว้ยเราดักไว้ทุกทาง
อ่า
ลูกค้าจะไปไหนเสียนะลูกค้าจ๋า
จากหลังแยกต้องล็อตไหนคะพี่แอลคะ
แยกนะต้อง เอส ที นะ
อ่ารวมประเทศต้องล็อตไหนคะพี่แอล
เออรวมประเทศต้องไอทีนะ
เออรวมชายหญิงต้องไปไหนคะ
รวมชายหญิงก็ต้อง ซี ไอ นะ
เออรวมทุกอย่างต้องไปไหนคะพี่แอลคะ
รวมทุกอย่างก็บิ๊กแบ็กเลยนะ
เออเราเราดักทุกทางจริง
โอ้ยเสียงแหลมมาก
เราดักทุกทางจริงๆพี่แอลค่ะ
เดี๋ยวลูกค้าบอกว่าเสียงแหลมเกิน เราต้อง
แหลมมาตีดเลย
ลดลงเอกลดลงเอก
ลด volume ลงอีกค่ะพี่แอลค่ะ
ลดลงเอกลูกค้าจ๋าดูค่ะ สวยมากอะ
สวย
หญิงได้ชายดีนะ
จริ งใช่ดีลูกค้าค่ะ
ลูกค้าจ๋าไหมไม่ดูค่ะตะกล้องซูมมาที่กระสอบ
โอ้ โหสีเพียว
ราคาเท่าไหร่นะ
สี่พันบาท
บอกผิดไหม
สีไม่บอกไม่ผิด
คุณภาพเกรด A ไหม
เกรด A เลยค่ะ
จริงนะ
จริงค่ะ
เกรด A นะ
ไม่ตัวค่ะ จริงค่ะเกรด
เกรด A นะ
A เลยค่ะ
ลูกค้าจะดูค่ะผ้าเงามาก
สวย
สี่พัน เท่านั้น
จ้ะ
ได้ทั้งของคุณผู้หญิงและผู้ชายไม่อยากขายเป็นแบบนี้อยากได้วัยรุ่นจ๋าอีกนิดนึง
โอ้โหคุ้มตรงนี้ แบบไหนอีกคะพี่เอลค่ะอ่ามีเราม
เป็นฮูด มีนะเป็นฮูดเราก็มี
ี ค่ะ
แถวนั้นแบบว่าอยากได้ไซส์ใหญ่ๆก็อเมริกาก็ใหญ่แล้วนะ
มีค่ะ
ก็ใหญ่เรามี big size
oversize มี big size ไปอีกค่ะลูกค้าจ๋า
over นะลูกค้าจ๋าเรามีเป็น over นะ oversize นะ
ใช่แล้ว
อยากได้ไซส์ใหญ่ๆเรามีเป็น oversize โอ้แต่ว่าก็ครบทุกอย่างแล้วนะ
อ่า
เอาอันนี้สักหนึ่งลูก
ครบยังคะพี่เอ๋ อ่ะ
เอา oversize อยากได้ไซส์ใหญ่ด้วยเอาสักลูก
สักลูก ค่ะ มี hood
เอางานเอส พี ซะ
อ่า
เอางาน เอสพี ไหมพงไหมพรมขนเป็ดเด็กค้าได้หมดนะ
อ่ะ ใช่ค่ะ
บอกว่าขายแต่ของผู้ใหญ่เด็กก็จะหนาวไม่เป็นบอเด็กก็หนาวเป็นนะ
ขายของเด็กด้วยค่ะ
ลูกค้าจ๋ากันหนาวนะขายได้ทุกคนนะต้องบอกว่าของเด็กก็หนาวเป็นผู้ใหญ่ก็หนาวเป็นนะ
จ้ะ ค่ะ
คือเอาเด็กไปด้วย
เด็กด้วย
เอาอย่างละเอาเด็กสักห้าลูกเอาของผู้ใหญ่สักห้าลูก
ผู้หญิงด้วย อ่ะ
ค้าเขากันไป
อุ้ยรวมได้ด้วย
รวมได้ด้วยสิบกระสอบ
เรามีโปรรวมกันหนาวด้วยลูกค้า
อยากเหมาอยากขายคนเดียวทั้งประเทศเนี้ยอยากขายคนเดียวเหมาเหมาบักได้เลยเหมาบักได้เลย
จ้ะ เหมาไปเลยได้ มีราคาเหมาไปอีกลูกค้าค่ะ
เหมาไปเลย ซื้อเยอะเราก็ลดเยอะ
ค่ะ
ถ้าซื้อเยอะเยอะล่ะคะ
โอ้ลดเยอะเยอะลูกค้าค่ะ
ลดเยอะเยอะนะลูกค้าจะเอาง่ายๆซื้อเยอะเราลดเยอะนั่นเองนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะอุ๊ยแต่สวยอ่ะ ชอบหมวดเนี้ยพี่เอลค่ะ
ข้างเงาเงา
เขารวมเลย ชอบที่เขารวมชายหญิง ชอบตรงนี้
คุ้มนะ
และราคาก็คือน่ารักมาก
สี่พัน
สี่พันบาท
บอกไม่ได้ผิดนะ
สี่พันถูกค่ะ
บอกถูกแล้วนะสี่พันนะ
ถูกค่ะ
คุ้มนะสี่พัน
โอ้สี่พันแมนปะ
ประหยัดจริงๆนะคะลูกค้าจะเป็นหมวดสินค้าราคาประหยัดเลยก็ว่าได้นะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ สวยๆเลยอ่ะมีแต่ตัวสวยๆสดๆทั้งนั้นเลยลูกค้าค่ะ
ใส่ก็คะนะคะลูกค้าจ๋าคะมาหมดเลยนะคะลูกค้าจ๋าคุ้มๆอ่ะตะกร้าขาด้านล่างนิดนึงเราจะไปแล
ใช่แล้ว อ่ะ อ่ะโกย้ให้เดี๋ยวโกยให้
วสะบัดขึ้นมา
ค่ะ
สี่พันจ่ายยอดสี่พันบอกว่าสี่พันพี่อยากได้ส่วนที่ลดเยอะกว่านี้จากสิบกระสอบหรืออยากเป็นสมาชิกเอาไปลองเอาไปลุ้นนะลูกค้าจ๋าสักสี่ห้ายี่สิบห้าลูก
ค่ะ ได้เหมือนกัน
ห้ากระสอบ
ค่ะ
ได้ส่วนลดหนึ่งพันได้เป็นสมาชิกกับบริษัทบัคของเราด้วยนะได้เป็นเป็นสมาชิกแล้วได้อะไรสามารถซื้อโปรโมชั่นได้แต่ละเดือน
โอ้โห เยอะแยะพี่เอาค่ะ
นะลูกค้าจะโปรหนึ่งแถมหนึ่งของเดือนตุลาก็สามารถซื้อได้เลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
อ่ะประมาณการเรื่องรายละเอียดยังไงเดี๋ยวให้ลูกค้าลองไปลุ้นกันอีกรอบนะคะ
ค่ะ
ขออนุญาตทวนรายการค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับหมวดนี้เป็นหมวดเสื้อสเวตเตอร์สวมหัวอาจจะมีเป็นซิปมาบ้างนะ
จ้ะ
ลูกค้าจ๋าเล็กๆน้อยๆนะคะเป็นงาน ยู เอส เอ Lot ซี ไอ หรือว่าจะเป็นน้องปากกระเบนนะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทวัดราคา สี่พัน บาทค่ะน้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลจำนวนชิ้นประมาณการค่ะ หนึ่งร้อยถึง หนึ่ง ร้อยยี่เอาแปดสิบ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ตัวตกต้นทุนต่อตัวค่ะลูกค้าจ๋าสี่สิบบาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อได้หลากหลายช่องทางเลยค่ะไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Facebook เว็บไซต์ ไอ จี โทรเข้ามาสอบถามหรือจะเข้ามาที่บริษัทโดยตรงได้เลยค่ะบักกะบดทุกวันเก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะฝากติดตามอีกสองช่องทางคือช่องทาง Youtube และ TikTok นะคะสำหรับวันนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ